สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับกับ Art CleanicCar นะครับวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการขจัดคราบน้ำบนกระจกรถนะครับโดยอุปกรณ์เราจะเตรียมมีดังนี้นะครับหนึ่งเลยนะครับผ้าไมโครไฟเบอร์2ผืนนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นผ้าที่เอาไว้ใช้ ขัดคราบน้ำนะครับอีก1ผืนจะใช้เป็นผ้าไมโครก็ได้นะครับ หรือจะใช้เป็นฟองน้ำก็ได้นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพของคราบแต่ละคราบนะครับเพราะว่าการเกาะติดมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้คือพระเอกเลยนะครับกับ Water Spot Remover นะครับหรือน้ำยาขจัดคราบน้ำนะครับ ตัวต่อไปเป็นสเปรย์น้ำเปล่านะครับ และตัวสุดท้ายคือน้ำยาเช็ดกระจกนะครับ มาถึงขั้นตอนแรกนะครับขั้นตอนแรกเนี่ยเราต้องทำความสะอาดกระจกก่อนนะครับเพื่อเอาคราบฝุ่นละอองและคราบสิ่งสกปรกเนี่ยออกจากกระจกของเราให้มากที่สุดนะครับโดยใช้น้ำยาเช็ดกระจกนะครับสตรีมเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสภาพกระจกก่อนทำเป็นยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราต้องทำความสะอาดกระจกก่อนนะครับโดยใช้น้ำยาเช็ดกระจกฉีดบริเวณกระจกที่เราจะทำความสะอาดนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับที่เราเตรียมไว้เช็ดทำความสะอาดกระจกนะครับ เพื่อที่จะเอาคราบฝุ่นละอองคราบมันต่างๆนะครับที่อยู่บนกระจกเนี่ยให้มันออกไปให้ได้มากที่สุดนะครับให้เหลือเพียงแต่คราบน้ำที่เรา จะจัดการออกไปนะครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดกระจกด้วยน้ำยาเช็ดกระจกเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะใช้ น้ำยาขจัดคราบน้ำนะครับ ทำความสะอาดเพื่อเอาคราบน้ำออกนะครับ ขั้นตอนนี้ต้องสวมถุงมือด้วยนะครับเพราะว่าน้ำยาเคมีตัวนี้มันจะค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็บีบน้ำยาลงไปที่ผ้านะครับแบบนี้นะครับแล้วเราก็เช็ดเลย นะครับลองสังเกตนะครับเวลาเราเช็ดเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่าคราบเนี่ย มันจะออกหรือมันจะยังไม่ออกนะครับลองสังเกตนะครับเวลาเราถูเนี่ย มันจะเป็นลักษณะเป็นคราบคราบคราบนะครับถ้าถูแล้วมีลักษณะกระจกเงาแบบนี้ก็แสดงว่าคราบน้ำเนี่ยมันออกแล้วนะครับ เราก็ถูขึ้นบนลงล่างขึ้นบนลงล่างเหมือนเราขัดเลยนะครับ แล้วก็ซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดกระจกแล้วนะครับ โดยใช้น้ำยานะครับลองสังเกตที่กระจกมันจะเป็นฝ้านะครับ อันนี้คือเกิดจากน้ำยาที่มันไปทำปฏิกิริยากับพวกคราบน้ำนะครับทำให้กระจกเนี่ยเป็นฝ้ามัวนะครับ เราก็นำผ้านะครับ ผืนที่2นะครับ ก็คือผ้า ที่เป็นผ้าแห้งนะครับ มาเช็ด ที่กระจกนะครับอีกทีหนึ่ง แบบนี้นะครับ นะครับ ลองสังเกตดูนะครับว่า คราบเนี่ยได้ออกไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับคราบได้ออกไปแล้ว นะครับ หลังจากที่เอาคราบออกไปเสร็จนะครับ ก็ใช้น้ำยาเช็ดกระจกฉีดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อ ล้างทำความสะอาดคราบน้ำยานะครับ ออกไปอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อความ เงางามแล้วก็ความสะอาดของกระจกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ฝั่งที่ก่อนกับหลังทำนะครับ ว่าจะเป็นยังไง แล้วก็นำผ้าแห้งมาเช็ดนะครับ นะครับเดี๋ยวดูได้เลยนะครับ นะครับเห็นไหมครับ ด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ ด้านนี้นะครับจะเป็นด้านที่เราทำความสะอาดกระจกแล้วนะครับ และด้านนี้เป็นด้านที่เรายัง ไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ก็จะมีคราบน้ำอยู่นะครับ ดูจากแสงไฟเลยนะครับ นะครับ เนี่ยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ วิธีการแนะนำการลบคราบน้ำ บนกระจกนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมอาร์ต CleanicCar ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ